ทองเมื่อวันศุกร์ดิ่งลงเกือบ
โอ้โฮ
50 เหรียญอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เช้านี้มีแรงกลับขึ้นมาแล้ว
ใช่
แต่ว่าดูทรงแล้วเป็นอย่างไรวันนี้ พูดคุยกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ คุณพวรรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณพวรรณ์ค่ะ
ๆ
ทองเช้านี้รู้สึกว่าจะพยายามดีดกลับขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม
เป็นอย่างไรบ้างคะ ดูทรงแล้วพอไหวไหมคะ
เช้านี้ตอนทองกลับขึ้นมาก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะเมื่อวานศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทองปิดตลาดอยู่ที่
ค่ะ
1,734 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช้านี้ขึ้นมา
อืม
test 1,750 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาถึง
อืม
26 เหรียญละ
ค่ะ
เอ้ย 16 เหรียญละก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง
16 เหรียญ
ต้องดูค่ะว่าทองสามารถเบรก
ค่ะ
1,750 ขึ้นไปได้ไหม ถ้าเบรกขึ้นไปได้ต้านถัดไปอยู่ที่ 1,760 เป็นต้านเล็กแล้วก็ 70 เป็นต้านใหญ่นะคะถ้าเบรกผ่านขึ้นไปได้ทองก็มีโอกาสสดใสที่จะกลับขึ้นไปได้
อือฮึ
แต่ถ้าไม่สามารถกลับขึ้นไปได้แล้วเป็นการเบรกระยะสั้นคือมีแรงซื้อทางด้าน physical ทางซีกเอเชียเล็กๆพอกลับไปทางซีกอเมริกาหรือยุโรปมีการเทขายทำกำไรกันลงมาอีกเนี่ยก็เชื่อว่า เราเดิมอาจจะมีโอกาสได้เห็นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ส่วน ถ้าหลุด 1,717 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไป รับถัดไปอยู่ที่ 1,700 แล้วก็ 1,695
อือฮึ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นตัวถัดไป ปัจจัยหลักๆ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัวเลข เศรษฐกิจที่ดีขึ้นทั้งหมดของอเมริกาทำให้ US ดอลลาร์แข็ง หรือแม้กระทั่งตัวไอยาต้านไวรัสของ
อืม จอห์นสันอืม
จอห์นสันจอห์นสันซึ่งเข้ามาเนี่ยให้ผลที่ค่อนข้างดีใช้ช็อตเดียวแล้วก็ให้ผล
อืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนั้นก็เป็นปัจจัยถัดมาแต่หลักๆเลยที่คนพูดกันถึงเยอะๆเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องของ bond yield 10 ปีซึ่ง
อืม
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ถึง 1.6 ซึ่งถือว่าสูงมาก
สูง ค่ะ
แต่ปัจจัยถ้าหลุด 3 ตัวนี้แล้วปัจจัยหลักอีกตัวหนึ่งคือปัจจัยทางเทคนิค
อือ
อืม
หลุด
ฮึ
พอหลุด 1,800 ลงมาแรงขายก็ทยอยขายกันลงมาค่อนข้างเยอะ
อืม
อือฮึ
บวกกับปัจจัยทางเทคนิคที่มาจากตัวเลข Gold Future เพราะว่าเมื่อ
อืม
อืม
วันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นวันหมดสัญญา เพราะฉะนั้นคน
อืม
ที่ถือ short กันไว้ก็ต้องลอง ถือ long ไว้ก็ต้อง short ปิดสถานะ
ค่ะ
จึง
อืม
อืม
ทำให้กดดันราคาทองคำร่วงลงมา มาทำ low ที่
อือฮึ
1,717 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จาก 1,717 แล้วเด้งขึ้นมาปิดตลาดที่
อืม อืม
1,734 ก็ถือว่า performance ค่อนข้างดีนะคะ
อื ม
แต่เป็น เดือนที่ 2 ของปีนี้ซึ่ง ปิดในรอบปลายสัปดาห์เนี่ยต่ำกว่าตอนเปิดตลาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องดูว่าอนาคตจะเป็นยังไง
อือฮึ
ปัจจัยที่ต้องมอนิเตอร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีตัวเลขสำคัญสำคัญรายสัปดาห์
อืม
แต่ที่ final สำคัญสุดเลยน่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งจะมีในวันศุกร์แล้วก็ไฮไลท์วันศุกร์อีกตัวหนึ่งก็คือนายเจอโรมพาเวลจะออกมาแสดงมุมมองทางด้านเศรษฐกิจต้องดูว่านายเจอโรมพาเวลจะมองว่าการที่ bond yield แข็ง ได้ผลตอบแทนสูงขนาดนี้เนี่ย มีนัยยะสำคัญไหมเขาเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจไหมเขาเป็นห่วงเรื่อง ค่าเงินเฟ้อไหมถ้าเขายังบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่จุดสำคัญและยังคงจิ
อืม
inject เงินเข้ามาในระบบอยู่ ก็ เชื่อว่าทองคำหลังจากเด้งแล้วน่าจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อ
อื
เพราะฉะนั้นอย่าง
อืม
ม
แต่ละจุดที่ดิฉันบอกเมื่อข้างต้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ดีดกลับขึ้นไปแล้วมองว่ายังไปต่อก็โฮสักพักหนึ่งแต่ถ้ามองแล้วทรงยืนไม่ได้ก็ทยอยขายลงมา แล้วก็ลงมารอเก็บที่ระยะต่ำอีกครั้งหนึ่ง
อือหือค่ะค่ะ
อืม อืม
เรื่องงบก็เริ่มชัดเจนแล้วเหมือนกันนะคะ
นี่งบ วันเสาร์นี่เองที่เพิ่งผ่านมา
ใช่ไหมคะ งบ 1.9 ล้านล้าน ของฝั่งอเมริกาค่ะ
ค่ะ
อันนี้ช่วยทองนะคะตั้งแต่เช้านี้
ค่ะ ก็ จริงๆ ถ้าถามว่าหนุนทองเนี่ยซีกเอเชียถ้านักลงทุนสังเกตได้ทุกวันตอนช่วงเช้าเอเชียจะดีดขึ้น จีน
อืม
อืม
อินเดียเปิดตลาดก็ดีดขึ้น
<chuckles>
แล้วก็อยู่ที่ว่าข่าวหลักๆ
ค่ะ
ที่ดิฉันอ่านไปข้างต้นเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นข่าว ทางด้านยุโรปและอเมริกาก็จะเป็น
ค่ะ
อืม
ปัจจัย ถ้ายุโรปอเมริกาเขามองเป็นลบหรือว่ามองเป็นเชิงที่ลงทุนในตัว US ดอลลาร์ดีกว่าอะไรประมาณนี้ เขาก็จะลงแต่สังเกตถ้านักลงทุนสังเกตดีๆ ต้นสัปดาห์หรือว่าในช่วงที่มัน low มากๆซีกเอเชียมันจะขึ้น
ค่ะ
เพราะว่า demand เอเชียช่วงนี้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นอินเดียเมื่อต้นสัปดาห์
อินเดีย อืม
ต้นเดือนเนี่ยมันจะอยู่พรีเมียมอยู่ประมาณสัก5-6เหรียญปัจจุบันเนี่ยลดลงมาหน่อยเหลือ4เหรียญ
ค่ะ
ดีขึ้น
อืมอืม
จีนก็ยังมีพรีเมียมอยู่หลายเหรียญเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งทาง
อือฮึ
Southeast Asia อย่างสิงคโปร์บ้านเราพรีเมียมก็ยังอยู่ประมาณสักเหรียญ50จนถึง2เหรียญซึ่งถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
พรีเมียมมันจะอยู่ประมาณสัก50เซนต์60เซนต์หรือ30เซนต์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น
ค่ะ
demand ช่วงนี้มันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ ด้วยความที่หนึ่งทองคำ low สุดในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
การ ธุรกิจเรื่องจิวเวลรี่ก็เริ่มจะมีการกระตุ้นขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าราคา
อือฮึ
อืม
ทองคำต่ำลง เพราะฉะนั้น demand physical จากที่ Southeast Asia demand จากเรื่องจิวเวลรี่อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
support ราคาทองคำไม่ให้ร่วงแรงค่ะ
ค่ะโอเคได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม อืมขอบคุณค่ะอืม
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะ